เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะและคลิป Monster Hunter Now นะครับสำหรับใครยังไม่กดถูกใจ Subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับ กดไลค์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาครับทุกคนครับผมวันนี้ครับจริงๆแล้วต้องบอกว่ากิจกรรมของ Diablos นะครับผมนี่นะฮะ Law of the Desert นะครับ มันมาได้ สองสาม วันแล้ว แล้วจริงๆ Black Diablos เนี่ยก็เกิดตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับผม แต่ว่าผมเพิ่งได้มีโอกาสได้อัดนะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นปะมีการทำภารกิจเกี่ยวกับการทำ quest ของมันไปแล้วนะครับ คือเก็บ bone pile สิบ อันนะฮะ แล้วก็จัดการมอนนะครับที่อยู่ในทะเลทรายนะครับสิบ ตัวเสร็จไปแล้วนะครับผม แล้วก็ Diablos อีก สอง ตัวเนาะ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก่อนจะไปกันมากกว่านี้นะครับผมนะ หากว่างานเติมเกมเราต้องการความคุ้มค่าสัตว์นะฮะทำยังไงดีฮะ
คุณกำลังประสบปัญหายาหมดใช่หรือไม่ ล้มแล้วลุกไม่ได้ ไม่มียากด เพื่อนว่าเพื่อนบ่นกินแรงเพื่อน ถ้าไม่อยากโดนด่าฟรี ต้องนี่เลยบริการเติมเกม Monster Hunter Now ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ทุกแพ็คจัดเต็ม เหมาะสำหรับนักล่าแย้มืออาชีพ มือใหม่ มือฉมัง ทุกรุ่นทุกวัย เติมได้เติมดี ปลอดภัยไร้กังวล ติดต่อตามรูปที่แสดง หรือลิงก์ด้านล่างคำอธิบายได้เลยครับ รีบเติมแล้วมาล่าแย้เก็บของ rare ใน Monster Hunter Now ไปด้วยกันนะครับ
มาทุกคนครับผมนี่นะฮะขออนุญาตรับรางวัลไปเลยนะครับ Diablos นี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะตี Diablos กันสักนิดหน่อยนะครับผมขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวผมซัดตัวนี้ก่อนเลยนะครับผมเออจริงๆอยากเอา Black Diablos ให้ทุกคนได้ดูนะ แต่ว่าตอนนี้ผมจะบอกว่าผมประสบปัญหานะเป็นผู้ประสบภัย <laughs> มือถือเสียครับผมอย่าไปเข้าศูนย์ก่อนนะฮะตอนนี้ก็ได้เท่านี้ก็เท่านี้นะครับผมมาล่ากันเลยนะครับผมกำลังซีเรียสอยู่ครับเพราะว่าเครื่องนี้เพิ่งอัดงาน Pokemon Go ที่มาคอมมูของเชียงใหม่นะฮะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าครับเนี่ยต้องการใช้คลิปนะฮะคือถ้า restart หมายถึงว่าต้อง restore ไอ้ที่แบบล้างเครื่องคืองานหยาบเลยฮะ ผมไม่ได้ใช้ iCloud นะครับผมเพราะว่า ถ้าใช้ iCloud นี่น่าจะหนักหน่วงอยู่นะทุกคน โอเคเรียบร้อยเขาแตกสองฝั่ง ถือว่า perfect มากๆนะฮะง่ายไปเลยครับทุกคนหนึ่งดาวม่วงนะเพราะว่าเรามีอาวุธที่ค่อนข้างดุแล้วนะสองดาวม่วงเนี่ยตียากอยู่สำหรับผมนะคือจริงๆแล้วมันควรจะขึ้นอาวุธ rare แปดนะครับผมเกรดแปดไม่ใช่ rare แปดเนี่ยมันควรจะขึ้นเกรดแปดนะครับมันจะตีแรงขึ้นอีกธาตุแรงขึ้นอีกนะครับแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่คิดขึ้นนะครับเพราะว่าผมรอดาบคู่อยู่นะดาบคู่จะมาเดือนหน้านี้เองนะครับผมอุ้ยถึงพอดีตอนแรกไม่ถึงนะฮะทุกคนอ่ะ ตีกันนะครับผม perfect โอเคโอ้ยล่อไปพันสี่ <laughs> ท่าเมื่อกี้คือแรงมากนะครับผม โอ้โหฮอนเล็บฮอนไลท์หรือฮอนเล็บฮอนไลท์แตกพอดีไม่งั้นน่าจะยับอยู่นะฮะ อดไม่ทันทุกคนเนี่ยจริงๆถ้ามี windproof อาจจะช่วยได้นะ ผมว่า skill windproof ของเกาะที่ให้มา ของลากิน่าอาจจะมาใช้ในการนี้แหละครับมาตีเดียบอสตอนที่น้องมุดดินหรือเปล่า นะฮะ นี่นะเรียบร้อยครับผม ชิลเลยนะ ชิลเลยนะครับ จริงๆท่าที่ยากที่สุดอะสำหรับผมนะคือไอ้ท่าที่ขวิดซ้ายขวิดขวาเมื่อกี้ผมอะถ้าถอยหลังอะจะสังเกตตัวเองแล้วว่าจับจังหวะไม่ค่อยทันเห็นปะสองตาที่ผ่านมาผมกิ้งสวนเลยนะครับแม้ว่าจะได้ perfect dodge แค่ครั้งเดียวนะฮะแต่ว่าผมกิ้งสวนเลยมันดีกว่าผมกิ้งถอยหลังอะหลายรอบแล้วกิ้งถอยหลังผมแตกแบบแตกรัวๆนะฮะโอเคครับทุกคนตรงนี้มีแค่สองตัวนะเดี๋ยวผมไปเดินหาเพิ่มก่อนนะถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวจะไปน้องสองดาวตรงนู้นให้ดูนะครับผมนะแล้วก็อยากได้ Black Diablos สักตัวหนึ่งนะในคลิปนี้นะคือคลิปนี้อาจจะสั้นๆนิดนึงนะยังไงขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมดันประสบปัญหาเรื่องเครื่องเนี่ยครับกำลังเครียดอยู่เนี่ยนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับมาครับทุกคนครับผมตามจอนะฮะเออเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยมันจับให้ <laughs> ช้าแป๊บเดียวมันจับให้ผมเลยเออไม่เป็นไรผมจะตีให้ดูอยู่แล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะลงหรือเปล่านะครับผมบอกตรงๆว่าผมค่อนข้างตึงกับเดียบอสสองดาวอยู่นะฮะปะมันอึดขึ้นเยอะมากเลยนะครับผมอืมเขาจะเอาหางตีปะตรงนี้อ่าใช่กระตุกเฉย <laughs> อือแล้วมุดไวมากเลยครับอืมมาเพื่อนสวนเลยอืมเบิร์ดไปแตกไหมไม่โดน <laughs> ไปเกาะขาเขาเฉยโอ้โหเตะเตะปิวเลยนะฮะเฮ้ยอย่ามาทำจ้องตานี่นะระหว่างนี้คือมันจะไม่ถึงนะครับทุกคนระหว่างที่เข่าเขาแตกอ่ะแนะนำว่าให้กิ้งหนึ่งทีไปตีขาก่อนนะฮะโอ้โหเมื่อกี้กำลังจะกรี๊ดเลยอือแล้วไปอยู่ใต้ตีนหรือเปล่าโอ้โหไม่ครับผม <laughs> โอเคไอไอหางบ้าโอเคตีหัวตีหัวโอ้โหมุดนะไม่ทันทุกคนมันมุดทันไหมอะเฮ้ยน็อกอ่ะ <laughs> มันหมดเวลาไปแล้วครับผมแต่ว่าเหมือนยังแบบว่าน้องกำลังคำลงคำรามอยู่นะเออผ่านเฉยผ่านแบบงงๆนะฮะคือถ้าเมื่อกี้ไม่ล้มก็คงจะชิลกว่านี้นะครับผมล้มนะฮะกิ้งไม่พ้นนะครับผมตัวน้องค่อนข้างใหญ่นะมีอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้นะครับตีอีกตัวแม่ตีอีกตัวให้ดูก่อนอ่ะอุตส่าห์จับมาแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปหา Black Diablos กันนะครับคือตอนนี้มันไม่ใช่ชั่วโมงกิจกรรมทุกคนแล้วชั่วโมงกิจกรรมวันนี้ผมไม่ว่างทุกคนมันมี route ของ Pokemon Go ที่ผมต้องเล่นที่ยี่เป็งนะมันตรงกันพอดีผมไม่รู้ว่าผมจะโชคดีที่ไปเดินอัดเนี่ยอือหือมัวแต่คุยไม่รู้ว่าที่ไปเดินอัดอาจจะเป็นทะเลทรายหรือเปล่านะฮะมันต้องเน้นโชคมากๆเลยนะ <laughs> แล้วจอผมเป็นอะไรเนี่ยฮัลโหลเกมบั๊กอีกแล้วเหรอเมื่อกี้เกือบโดน <laughs> รอดมาได้ไงก่อน แตก โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปหา Black Diablos กันนะครับ อยากให้เห็นสักตัวหนึ่งนะมันเป็นกิจกรรม Black Diablos ไง จริงๆผมก็ตีไปแล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้อัดคลิปมานะ จริงๆอัดเป็นจอมันนะเออถ้ามันไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวผมเอาจอขึ้นมาให้ดู <laughs> อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมตรงนี้ไม่มีไม่มีแล้วนะครับ Diablos มันไม่ได้เกิดตรงนี้นะฮะขออนุญาตหาสักครู่หนึ่งนะครับผม Diablos อีกตัวหนึ่งนะอีกนาทีเดียว <laughs> เออเผื่อมันล้มค่อยกดยาทีเดียวนะ มันจะเพิ่มเลือดนาทีละหนึ่งนะครับผม ถ้ามันสั่นยังไงขออภัยนะครับ มันไม่มีการสั่นนะตัวนี้ โอเคลุยกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวตรงนี้มีห้าดาวอีกตัวหนึ่งนะครับผม ผมเจอแล้วทุกคน Black Diablos แต่ว่าเรียกว่าเจออย่างเดียวนะครับ เพราะว่าตีไม่ได้นะครับผม เอ่อน้องเป็นสามดาวม่วงนะครับผม คือเข้าไปโดนมองหน้าก็ตายแล้ว เดี๋ยวไปถ่าย เอ อาร์ สักหน่อยหนึ่งนะฮะ ไม่แน่ใจว่าตอน ที่บอกอะบ่ายโมงผมจะมีโอกาสได้ตีน้องหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวถ่ายให้เสร็จไปก่อนนะครับผมเพื่อความชัวร์นะฮะ เพราะวันนี้มันน่าจะวุ่นแบบสุดๆเลยนะครับผมนะ ตรงนี้มันมีสามดาวม่วงเนี่ยผมตีไม่ได้นะ ขออนุญาตหมุนแป๊บ ทุกคนเห็นไหมไกลๆนู้นนะฮะ <laughs> สามดาวม่วงนะฮะ Black Diablos นะฮะไปตรงนั้นแหละทุกคนไปหากันนะครับ เดี๋ยวเราหวังว่าพื้นที่ทะเลทรายจะยังคงอยู่ในมชไกลไปอีกนะครับ ตรงนู้นแถวๆภาควิชาเคมีนะน่าจะยังอยู่ในมชอยู่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปกันนะครับผมไป ดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ทุกคนครับผม Black Diablos นะครับ อยู่ในมือผมแล้วนะ เอาจอขึ้นมานะฮะ <laughs> มันคือสามดาวม่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตีให้ดูนะ เพราะว่าเลือดผมกำลังจะหมดพอดี ไปดูความคึกของน้อง แต่ว่าก่อนหน้านั้นเรา เอ อาร์ ไปก่อนนะฮะ เออ น้องบุก ภาควิทย์ เออ นี่นะครับผม เฮ้ย มุดมา มุด มุด นี่ จริงๆเรามีคลิปนะ เดี๋ยวผม อินเสิร์ต ให้ดูก็ได้นะ ผมเคยตีไปแล้วนะ Black Diablos เราโชคดีที่ว่าน้องเป็นแค่ห้าดาวด้วยครับตอนนั้นนะ ตีโคตรชิลเลยนะครับ มาขอช็อตหนึ่ง นี่ โอเค ถ่ายเอาไว้เท่ๆ พอนะ เข้าไปตีให้ดู จะได้รู้ว่ามันทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ นี่นะครับผม อาวุธน้ำแข็ง ขั้นสุดก็ยังทำอะไรไม่ได้นะ สุดสำหรับผมนะ เออ เจ็ดทับห้านะครับผม นี่ ดูดิ เลือดไม่ลดเลย ดูดิ ตอนน้อง ดู มุดสองทีต่อกันอะแล้วคือตอนไอ้นี่นะครับ มันโหดกว่านะครับผม น้องจะแบบว่า ครั้งแรกอะมันจะแบบถลายไปได้เลยนะฮะ แต่ครั้งที่สองอะคือน้องจะขึ้นมาเหมือนตัวธรรมดานะครับ น้องจะมุดสองทีต่อกันนะฮะ ทีเดียว <laughs> นอน เขาเรียกว่านอนแมวนะฮะโอเคปล่อยน้องไปนะครับผมให้น้องได้ เอ่อเฝ้า ภาควิชาคอมพิวเตอร์นะอยู่อย่างนี้นะครับผม <laughs> เฮ้ย เฮ้ย สิบโมงทุกคนผมจะได้ตีให้ดูแล้วนะครับผมมันมีตัว <laughs> มันรีสิบโมงไงทุกคนเฮ้ยแล้วผมไปเสียเลือดฟรีเพื่อนะฮะโอเคเดี๋ยวผมเดินไปนะครับผมนะใกล้ๆนี้เองนะครับผมเฮ้ยผมจะได้ตีเดบอสออกคลิปให้ทุกคนดูผมดีใจมากเลยนะฮะ อย่างที่ผมบอกนะครับเราโชคดีมากนะฮะเออได้ตีให้ทุกคนดูแล้วแล้วเป็นห้าดาวด้วยไงกระจอกมากนะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวตีตรงนี้เสร็จเดี๋ยวผมกลับไปดูตรงจุดเดิมนะครับว่ามันมีเกิดหรือเปล่านะฮะ จะบอกว่าน้องคืออ่อนมากห้าดาวอ่ะ ชิลนะฮะแต่ว่าจริงๆน้องก็คึกนะเออแอนิเมชันอะไรน้องคือแบบโหดจริงนะแต่ว่าพอดีเราตีมันตายไวไงนะครับ มุดเลยเหรอวะโอ้โหแล้วมาดูพอเบรกปุ๊บก็เรียบร้อยฮะติดครับผม เออเป็นไง ติดอยู่ในนั้นอะไม่ต้องออกมา แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแตกอีกข้างหนึ่งโอเคครับ เรียบร้อยเลย ดูอ่อนเลยปะ <laughs> ดูแบบว่าทำอะไรเราไม่ได้เลยนะอ่อนมากๆเลยครับผมเพราะว่ามันเป็นแค่ห้าดาวไงอาวุธเรามันไปตีประมาณหกดาวถึงเจ็ดดาวลงแล้วนะครับนี่นะครับเย้เราตี Black Diablos สำเร็จนะฮะ <laughs> จริงๆแล้วทุกคนสิ่งหนึ่งที่อาชีพระยะประชิดอาจจะต้องใช้นะครับแล้วผมแนะนำให้ทุกคนทำไว้นะครับทุกคนฮะมันคือไอเทมในส่วนของเข็มขัดนะครับผมของ Black Diablos นะฮะนี่นะครับผม Black Diablos เข็มขัดมี lock on นะฮะควรทำไว้อย่างยิ่งนะครับแต่ว่ามันต้องใช้ rare สามกับ rare สี่นะฮะซึ่งผมยังไม่ได้เลยนะครับนี่เพิ่งตีไปได้สามตัวมั้ง Black Diablos เราดูยังไงว่าตีไปกี่ตัวดูตรงนี้นะฮะแล้วก็ Monster Guide นะครับผมนี่นะฮะ ตีไปกี่ตัว สองตัว <laughs> ใช่ใช่สองตัวตอนนั้นที่ผมเคยตีมันคือพิงลาเทียนนะที่พี่เขามาชวนนะครับผมเออนี่เพิ่งตีไปได้สองตัวเองนะครับผม โคตรน้อยนะฮะ